สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Lantis นะคะ วันนี้ก็มาแต่งหน้ากันอีกแล้วนะคะสำหรับลุคที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคโทนพีชแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นลุคที่ดูหวานๆใสๆนะคะ เป็นธรรมชาติแล้วก็แต่งง่ายมากๆ ขั้นตอนในการแต่งตาเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่หน้าสดเหมือนเดิมเลยนะคะ อันดับแรกติ๊กก็จะใช้ primer ก่อนนะคะสำหรับ primer ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Innisfree No Sebum Blur Primer นะคะ ตัวนี้เขาก็จะช่วยควบคุมความมันนะคะ แล้วก็จะช่วยพรางรูขุมขนของเราด้วยนะคะ โดยติ๊กจะใช้แค่ปริมาณเล็กน้อย ลงเฉพาะส่วนที่มีความมันเกิดขึ้นง่ายบนใบหน้านะคะ แล้วก็ช่วงที่รูขุมขนค่อนข้างกว้างค่ะ ต่อไปก็กลบใต้ตาแล้วก็รอยสิวนะคะ วันนี้จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Essence นะคะ Camouflage Cream Concealer สีเบอร์ สิบ นะคะ Natural Beige แล้วก็เกลี่ยด้วยพัฟ cushion นะคะ ต่อไปก็ลงรองพื้นนะคะ วันนี้ก็จะใช้ของ Laneige Neo Cushion ค่ะ ของติ๊กใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม เอ็น นะคะ สี Sand ค่ะ ต่อไปเซตแป้งนะคะ ก็จะใช้แป้งของศรีจันทร์ Translucent Powder นะคะ ต่อไปนะคะ รู้สึกว่าสิวมันยังกลบไม่ค่อยหมดนะคะติ๊กก็จะใช้แป้งของ Q Press Every Stellar Oil Control Foundation Powder นะคะติ๊กใช้เป็นเบอร์ เอ็น หนึ่ง นะคะ ตัวนี้จะใช้แค่ปิดรอยสิวหรือว่าใต้ตาที่ยังปิดไม่หมดเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปเขียนคิ้วนะคะ ที่เขียนคิ้วก็จะใช้ของ Kate Designing Eyebrow นะคะ สี เอ เอ็กซ์ สี่ ค่ะติ๊กจะใช้สีที่เข้มที่สุดกับสีกลางนะคะ ผสมกันในการเขียนคิ้วค่ะ แล้วก็ใช้เฉพาะสีตรงกลางนะคะ ในการเกลี่ยหัวคิ้วให้ฟุ้งๆค่ะ contour นิดนึงนะคะสำหรับ contour ก็จะใช้ Catrice Sun Glow Matte Bronzing Powder นะคะ สี ศูนย์ สาม ศูนย์ Medium Bronze ค่ะ ต่อไปก็มาแต่งตากันเลยนะคะสำหรับ Eyeshadow สีแรกที่ติ๊กจะใช้นะคะ ก็จะเป็นของ Innisfree My Eyeshadow นะคะ เบอร์ เอ็ม ห้าสิบห้า ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีออกพีชเลยนะคะ จะใช้กับแปรงพุ่มๆฟูๆแบบนี้นะคะ ในการลงให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ต่อไปที่จะใช้แปรงฟูๆเล็กๆนะคะ กับสีเดิมค่ะ ลงที่ขอบตาล่างช่วงหางตามาจนถึงกลางตานะคะ จากนั้นนะคะใช้แปรงตัวเดิมจิ้มสีเดิมนะคะ ลงให้ชิดโคนขนตาค่ะ แล้วก็เกลี่ยขึ้นมาให้เลยชั้นพับตานิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะจะใช้ Innisfree My Eyeshadow เบอร์ เอ็ม ยี่สิบ นะคะ เป็นสีน้ำตาลกลางที่ค่อนไปทางเข้มค่ะ ติ๊กก็จะใช้ตัวนี้กับแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ในการลง โดยเราจะลงให้ชิดโคนขนตานะคะ แล้วก็เกลี่ยขึ้นมาด้านบนนิดนึงค่ะ ตรงช่วงหางตานะคะ ก็จะเกลี่ยขึ้นมาสูงกว่าปกติสักนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นไกด์ให้อายไลเนอร์แบบอ่อนๆด้วยค่ะ จากนั้นใช้สีเดิมกับแปรงตัวเดิมเลยค่ะ ติ๊จะลงที่ขอบตาล่างช่วงหางตา โดยติ๊จะลงให้ต่ำกว่าขอบตาจริงเรานิดนึงนะคะ เพื่อให้หางตาเรามันดูเปิดขึ้นนะคะ ลงมาจนถึงแค่ประมาณเกือบกลางตาก็พอนะคะ ต่อไปนะคะติ๊ก็จะใช้ Innisfree My Eyeshadow เบอร์ จี สิบห้า นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี glitter โทนพีช วิธีการลงนะคะติ๊ก็จะใช้นิ้วในการลงตรงช่วงกลางตาก่อนนะคะ แล้วค่อยๆใช้นิ้วในการ blend ออกให้ทั่วเปลือกตาค่ะ ตัวนี้มันจะเป็น glitter ที่ base เป็นโทนพีชนะคะ แต่เวลาโดนแสงเนี่ยเขาจะมีความเป็นประกายทองนะคะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะติ๊ก็จะใช้แปรงฟูๆเล็กๆแบบนี้นะคะ แตะสีเดิมแล้วก็ลงที่ขอบตาล่างช่วงหัวตามาจนถึงกลางตาค่ะ โดยรอบนี้เราจะเน้นลงที่ช่วงกลางตานะคะ ตัวนี้สี glitter ของเขาเนี่ยก็จะมีความค่อนข้างกระจายกระจายตัวนิดนึงนะคะ จะไม่ได้แน่นมากค่ะ สุดท้ายนะคะติ๊จะใช้แปรงพุ่มเล็กๆแบบนี้นะคะ ในการแตะสีเดิมแล้วก็ลงที่ช่วงหัวตาค่ะ หลังจากที่ลงช่วงหัวตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยติ๊ก็จะเอาสีที่มันยังติดแปรงอยู่นะคะ มาลงที่ขอบตาล่างช่วงประมาณหัวตาจนถึงกลางตาเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ สำหรับอายไลเนอร์ที่ติ๊จะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Sephora ตัวเดิมที่ใช้บ่อยๆเกือบจะทุกคลิปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี Morning Mocha นะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ คือทุกคนจะเห็นว่าหางตาตีด้าค่อนข้างตกนะคะติ๊ก็จะกรีดให้ตกตามรูปตาเลยนะคะ แต่ว่าจะไม่ให้ตกจนเกินไป วันนี้เราก็จะกรีดเป็นเส้นบางๆก็พอนะคะ วิธีการกรีดก็จะเริ่มกรีดจากตรงช่วงประมาณกลางตานะคะ แล้วก็กรีดออกมาให้มันสูงกว่าเส้นหางตาจริงเรานิดนึงนะคะ เพื่อยกหางตาขึ้นสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าองศาการกรีดของเราเนี่ยจะกรีดให้มันตกลงมานะคะ เวลากรีดนะคะ พยายามค่อยๆสะกิดออกมานะคะ มันจะทำให้หางตาคมค่ะ กรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วก็จะได้เส้นประมาณนี้นะคะ ต่อไปเดก็จะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลตัวเดิมกับแปรงหัวตัดอันเล็กๆ blend ตรงขอบอายไลเนอร์นะคะ ไม่ให้เป็นเส้นที่ชัดจนเกินไปค่ะ เราจะเริ่ม blend จากเส้นขอบอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็เกลี่ยขึ้นนิดนึงนะคะงานอายแชโดว์กับอายไลเนอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอกรีดอายไลเนอร์แล้วรู้สึกว่าตรงหางตาช่วงนี้นะคะ มันยังดูโล้นไปนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าสีมันไปหนักอยู่ตรงช่วงกลางตานะคะติ๊ก็จะใช้สีพีชตัวเดิมที่ใช้เมื่อกี้นะคะ กับแปรงพุ่มฟูๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ลงตรงช่วงหางตาตรงนี้นิดนึงค่ะ ลงตรงนี้เพื่อกดสีตรงนี้ให้มันแน่นขึ้นนะคะ เพื่อให้ตาเรามันดูมีมิติขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะลงแค่ช่วงหางตานะ ต่อไปก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าเลยค่ะ ที่ดัดขนตาก็ตัวเดิมนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะแล้วคือ Gino McCrae นะคะ ต่อไปมาสคาร่าวันนี้นะคะ ก็จะใช้ของ Lily by Red เหมือนเดิมค่ะ ที่ปัดแก้มวันนี้ติ๊กก็จะใช้สองสีผสมกันนะคะ สีแรกก็จะเป็น Clinique Cheek Pop สีเบอร์ ศูนย์แปด Melon Pop ค่ะ ผสมกับ Innisfree My Blusher เบอร์ สิบแปด นะคะ สองตัวนี้ก็จะมีความเป็นสีโทนพีชเหมือนกันนะคะ ตัว Melon Pop เนี่ยรู้สึกว่ามันจะอ่อนไปนิดนึงนะคะ ส่วน Innisfree เบอร์ สิบแปด เนี่ยรู้สึกว่ามันเข้มไปนิดนึง ก็เลยจะเอาสองตัวนี้มาผสมกันนะคะ โดยวิธีการลงนะคะติ๊กก็จะแตะตัวของ Innisfree ที่เข้มกว่าก่อนนะคะ แตะแล้วก็ เอามาแตะที่ Melon Pop ต่อนะคะ ซึ่งเป็นสีที่อ่อนกว่าให้มันดูเบาลงนะคะ แล้วก็เคาะออกนิดนึงค่ะ วันนี้นะคะวิธีการลงแก้มของติ๊กนะคะติ๊กก็จะลงตรงหน้าแก้มนะคะ เป็นวงกลมให้ลุคมันดูแบบว่าน่ารักน่ารักนะคะ วิธีการลงนะคะติ๊กก็จะใช้แปรงในการค่อยๆ tap blush ลงแบบนี้นะคะ ค่อยๆแตะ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  จากนั้นนะคะเศษที่มันติดติดแปรงอยู่เนี่ยติ๊กก็จะใช้ลงตรงกลางจมูกนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องลงก็ได้นะทุกคนแต่ว่าอยากลงให้มันดูแบบว่าน่ารักน่ารักขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็ขอลงไฮไลท์นิดนึงนะคะสำหรับไฮไลท์วันนี้นะคะ ก็จะใช้ Wet n Wild Mega Glow Highlighting Powder นะคะ สี อี เก้าหนึ่งสาม บี สี Blossom Glow ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์สีโทนประกายชมพูนิดนึงนะคะ เราจะลงแค่เบาๆก็พอค่ะ ก่อนที่เราจะลงลิปสติกนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะใช้ cushion นะคะ ลงที่ขอบปากก่อน ด้วยความที่พื้นสีปากเดิมติ๊กเป็นสีค่อนข้างซีดอยู่แล้วนะคะ ติ๊กก็จะใช้แค่เศษ cushion ที่มันยังติดติดอยู่ที่พัฟนะคะ ในการลงให้ทั่วขอบปากค่ะสำหรับลิปสีแรกที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ อันนี้คือ Innisfree Vivid Cotton Ink เบอร์ สิบหก นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดูคลิปเปิดกลุ่มลิป Innisfree ของติ๊กไปนะคะ ก็จะเห็นตัวนี้ด้วยเนาะ ก็ลองไปดูสวอชแล้วก็รีวิวแบบเต็มๆกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีออกโทนพีชจ๋ามากๆเลย คือมันเป็นพีชที่ค่อนข้างสดมากๆเลยนะคะติ๊กก็จะใช้สีนี้นะคะ ลงที่ขอบปากด้านในค่ะ เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าเขาสว่างค่อนข้างมากเลยนะคะ พอลงได้เท่านี้นะคะ แล้วก็จะ blend ออกค่ะ อีกสีหนึ่งที่จะใช้เนี่ยก็จะเป็น Essence This Is Me นะคะ สีเบอร์ ศูนย์สาม ค่ะ สีโบ อันนี้ก็จะเป็นสีนูดอมชมพูนะคะ เราก็จะทาสีนี้นะคะที่ขอบปากด้านนอก มันก็จะทำให้สีพีชที่อยู่ด้านในปากเนี่ยไม่แรงจนเกินไปค่ะ ทาแล้วเม้มให้ทั่วขอบปากนะคะ แล้วก็ใช้นิ้ว blend ขอบเขาออกให้เกินขอบปากออกมานิดนึงค่ะ ถ้ารู้สึกว่าสีพีชมันหายไปนะคะ ก็เติมสีพีชด้านในขอบปากเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ พอทาลิปเสร็จเติมไฮไลท์ตรงกระจับปากนิดนึงนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับการแต่งหน้าโทนพีชแบบใสๆเป็นธรรมชาตินะคะ นี่ก็คือเป็นอีกลุคหนึ่งที่ตาแต่งง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็โทนสีมาก็น่ารักมากๆ แล้วก็สามารถแต่งได้ทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆที่ตาชั้นเดียวเหมือนกันก็ลองเอาไปแต่งกันดูนะคะ แต่งแล้วออกมาเป็นยังไงบ้างได้ไม่ได้ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ รออ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ติ๊กทำคลิปแต่งหน้าโทนสีไหนแนวไหนนะคะสำหรับสาวตาชั้นเดียวก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ หรือว่ามีส่วนไหนที่อยากให้ปรับปรุงในคลิปนะคะ หรือว่าอยากให้ทำคลิปรีวิวอะไร อยากให้ทำคลิปแนวไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ติ๊กก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ